สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม The Sims 4 นะคะ วันนี้พี่เปรี้ยวจะมีคอนเทนต์สนุกๆมาเล่นกันค่ะ เราจะมาสร้างตัวละครซิมจาก MBTI ทั้ง 16 ไทป์แต่ที่พิเศษกว่าปกติก็คือในคลิปนี้เราจะได้รีวิวแพ็คใหม่สุดชิคอย่างแพ็ค Business Chic นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน แพ็คนี้ก็สร้างมาจากครีเอเตอร์ของคุณเมดเลนค่ะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ซึ่งแพ็ค Business Chic นะคะ เป็นแพ็คที่มาพร้อมเสื้อผ้าสวยๆ สไตล์มืออาชีพค่ะ อย่างเช่น นักธุรกิจหรือว่าสไตล์ผู้บริหารอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาดูกันว่า MBTI ไทป์ไหนที่เหมาะกับลุคจากแพ็คนี้มากที่สุด ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นขอพูดถึงแพ็ค Business Chic ก่อนนะคะ แพ็คนี้เขาออกแบบมาให้เหมาะกับซิมสายมืออาชีพ หรือว่านักธุรกิจสุดๆเลยค่ะ เสื้อผ้าทุกชิ้นในแพ็คนี้ดูดีมาก มีทั้งเสื้อ blazer กางเกงสแล็กเดรสที่ดูเรียบแต่หรู และที่สำคัญคือมันเข้ากับหลายโอกาสมากๆค่ะ จะไปทำงานไปประชุม หรือจะออกงานแบบเป็นทางการก็ยังรอด แล้วมีให้เลือกหลายสีมากเลยค่ะ มีทั้งโทนสีเรียบๆ อย่างดำขาวเทา ไปจนถึงสีที่ดูสดใส แต่ดูแพง แล้วยังมีเครื่องประดับ เช่น นาฬิกา แว่นตา ต่างหูสร้อยคอ ไปจนถึงรองเท้าเลยค่ะ ทีนี้ก็ขอพูดถึง MBTI ที่เหมาะกับแพ็คนี้ พี่เปรี้ยวคิดว่าต้องเป็น ESTJ แน่นอนค่ะ เพราะ ESTJ เป็นคนที่มั่นใจ ชอบความเป็นระเบียบ และให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์มาก ๆ เสื้อผ้าแพ็คนี้ก็เลยเหมาะกับพวกเขาสุด ๆ เพราะมันดู professional แต่ก็ยังแฝงความชิคและความเป๊ะที่ ESTJ ชอบค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาเริ่มสร้างตัวละครกันเลยนะคะ ระหว่างที่เรากำลังปรับแต่งหน้าตาซิมกันไป ขอพูดถึงนิสัยของ ESTJ กันเลยนะคะ บุคลิกภาพ ESTJ หรือผู้บริหาร ESTJ ถือว่าเป็นบุคลิกที่มีความมั่นใจและมุ่งมั่นสุดๆ ค่ะ พวกเขาเป็นคนที่มีระเบียบ รักความเป็นระบบ และชอบวางแผนอะไรให้ชัดเจน นิสัยแบบนี้เลยทำให้ ESTJ มักถูกมองว่าเป็นผู้นำโดยธรรมชาติค่ะ ที่สำคัญ ESTJ ยังให้ความสำคัญกับความสำเร็จในชีวิตมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือเป้าหมายส่วนตัว พวกเขามักจะมีภาพลักษณ์ที่ดูเป๊ะและพร้อมตลอดเวลา แบบที่คนรอบข้างต้องยอมรับเลยว่าเป็นสาย professional ของแท้ ตอนนี้พี่เปรี้ยวก็เลยจะลองปรับซิมให้ออกมาในลุคที่ดูมั่นใจและเฉียบคมนะคะ ตามคาแรคเตอร์ของ ESTJ เลยค่ะ พวกเขาชอบความเป็นเรียบง่ายแต่ต้องดูดีมีระดับ ซึ่งเข้ากับแพ็คนี้มากๆแบบสุดๆ เสน่ห์ของคนไทป์ ESTJ นะคะ อยู่ที่ความมั่นใจและความน่าเชื่อถือค่ะ คนที่อยู่รอบตัว ESTJ มักจะรู้สึกปลอดภัยและไว้ใจในตัวพวกเขา เพราะ ESTJ เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้และพร้อมที่จะลงมือทำทุกอย่างให้ดีที่สุด พวกเขายังเป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบที่ดูจริงจัง มีความเป็นผู้ใหญ่และมีความมุ่งมั่นในชีวิตค่ะ ส่วนไทป์ที่เหมาะกับ ESTJ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีนิสัยสมดุลกันค่ะ เช่น ISFJ หรือ ISTP ISFJ หรือผู้พิทักษ์ ISFJ เป็นคนที่อบอุ่นและคอยสนับสนุน ESTJ ได้ดี พวกเขามีความนุ่มนวลช่วยเติมเต็มด้านอารมณ์และความอบอุ่นในชีวิตของ ESTJ ได้ค่ะ ส่วน ISTP หรือช่างเทคนิค เป็นคนที่มีความยืดหยุ่นและมองโลกตามความจริง ช่วยลดความเครียดและสมดุลกับความมุ่งมั่นของ ESTJ ได้ แต่ถ้าพูดถึงมิตรภาพหรือการทำงาน ESTJ ก็เข้ากับหลายไทป์ได้ค่ะ เพราะพวกเขามองหาคนที่พร้อมทำงานหนักและสนับสนุนเป้าหมายร่วมกัน ทีนี้เรามาพูดถึงด้านลบของ ESTJ กันบ้างนะคะ แม้พวกเขาจะมีจุดเด่นเยอะ แต่ ESTJ ก็มีข้อเสีย คนรอบข้างอาจจะรู้สึกได้เหมือนกันค่ะ 1. ดื้อรั้นและหัวแข็ง ESTJ เป็นคนที่ยึดมั่นในกฎระเบียบ และวิธีการที่พวกเขาเชื่อมั่นค่ะ ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้พวกเขาดูดื้อ ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ หรือไอเดียที่แตกต่างจากตัวเอง 2. ชอบควบคุมบงการ เพราะ ESTJ เป็นคนที่มีความผู้นำสูงมาก พวกเขาเลยมักจะรู้สึกว่าตัวเองต้องควบคุมสถานการณ์หรือคนรอบตัวให้เป็นไปตามที่คิด ซึ่งบางครั้งอาจทำให้คนอื่นรู้สึกอึดอัด หรือเหมือนถูกกดดันค่ะ 3. ความละเอียดที่มากเกินไป ESTJ ชอบความสมบูรณ์แบบในแบบของตัวเอง จนบางครั้งกลายเป็นคนจุกจิกเกินไปในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพวกเขาเข้มงวดเกินเหตุ 4. ขาดความอ่อนโยนในอารมณ์ เนื่องจาก ESTJ เป็นคนที่เน้นการใช้เหตุผลและตรรกะ บางครั้งพวกเขาอาจดูเหมือนไม่แคร์ความรู้สึกของคนอื่น เพราะพวกเขาเลือกพูดหรือทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าถูกต้องมากกว่าคำนึงถึงอารมณ์ของอีกฝ่าย ถึงแม้ด้านลบเหล่านี้อาจทำให้ ESTJ ดูน่ากลัวหรือเข้าถึงยากในบางครั้ง แต่ถ้ารู้จักพวกเขาดีๆ เราก็เห็นว่าที่พวกเขาเป็นแบบนี้ เพราะเขาอยากให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดจริงๆค่ะ โอเคค่ะทุกคนทีนี้เรามาแต่งตัวให้ซิม ESTJ กันนะคะขอเลือกเป็นเสื้อเชิ้ตกับกางเกงสแล็กนะคะทุกคนสวยมาก และเขาให้มันหลายสีมาก เสื้อสีครีมกางเกงสีดำสวยมากค่ะทุกคน สีนี้เหมาะกับ ESTJ มากค่ะ เรามาดูกันที่รองเท้านะคะ รองเท้าเขาก็ให้มา4คู่4สไตล์นะคะทุกคนสวยมาก พี่เปรี้ยวคิดว่าคู่นี้เหมาะกับชุดนี้มากที่สุดเลยค่ะ นี่ สวยมากทุกคน มาดูที่เครื่องประดับนะคะ ตอนนี้น้องก็ใส่ต่างหูเป็นห่วงสีทองห่วงใหญ่เลยค่ะ ก็มาจากแพ็คนี้เหมือนกัน นี่ค่ะแว่นตาแงแต่มันตีกับขนตาน้อง ต้องไปเอาขนตาออกก่อนนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะทุกคน พี่เปรี้ยวก็ได้เจอขนตาที่มันไม่ทับกับแว่นน้องแล้วนะคะ นี่สวยมาก ดูดีมากค่ะทุกคน ดูชิค ดูปัง ดูแพงมาก อารมณ์แบบผู้บริหาร CEO หรือว่าเลขาเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่เปรี้ยวก็จะให้น้องใส่ชุดอื่นด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าแพ็คนี้ก็มีชุดสำหรับผู้ชายนะคะทุกคน ดังนั้นเดี๋ยวพี่เปรี้ยวจะไปหานายแบบมานะคะ และนี่ก็คือนายแบบของเราค่ะทุกคน เย้ น้องมีชื่อว่าโอคารุนนะคะ <laughs> โอคารุนก็จะเป็นตัวละครที่พี่เปรี้ยวสร้างขึ้นมานะคะ ในช่อง Home Sweet Film ค่ะ เพื่อที่จะให้น้องแสดงเป็นพระเอกในเรื่องต่อๆไปนะคะ นางก็มาในลุคชุดสูทสีครีมเช่นกันค่ะ เหมาะกับโอคารุนมากทุกคนดูดีมากเลย นี่ เกาหลีเกาใจมาก ท่านประธานมาก ผู้บริหารมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูชุดอื่นๆของทั้งคู่นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคอนเทนต์นี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ เราก็ได้สร้างตัวละครซิมที่สะท้อนความเป็น MBTI Type ESTJ นะคะ ที่เหมาะกับแพ็ค Business Chic นะคะ ให้เข้ากับบุคลิก Type นี้แบบเป๊ะๆ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียในการสร้างซิมที่สะท้อนคาแรคเตอร์และการเลือกเสื้อผ้าที่เหมาะกับ MBTI Type นี้ไปด้วยนะคะอ๋อ และใครเป็น Type ESTJ นะคะ คือชอบการแต่งตัวแบบนี้กันหรือเปล่าคะ หวังว่าจะชอบกันนะ แล้วนิสัยและบุคลิกภาพอาจจะตรงหรือไม่ตรง มันล้วนขึ้นกับตัวบุคคลด้วยนะคะ ไม่อยากให้เอาไปตัดสินใครนะคะ เพราะมันก็แค่เป็นแบบทดสอบที่ใช้เพื่อประเมินและเข้าใจลักษณะของบุคลิกภาพของบุคคลนะคะ ครั้งหน้ามาดูกันนะคะว่าเราจะสุ่มได้ MBTI ไทป์ไหน และจะสร้างตัวละครออกมาในลุคแบบไหน รับรองว่าครบทั้ง 16 ไทป์แน่นอนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ